วันนั้นน่ะขอโทษจริงๆค่ะ ป่วย ตอนช่วงที่ลูกไม่อยู่ทะเลาะกันบ่อยบอกว่า อยากให้ตายหรือไงเนี่ยซึมเศร้าจะตายแล้วเนี่ยเห็นตัวเองอยู่ใต้ต้นไทรห้อยลงมาตอนดึกทุกคืนเนี่ยแล้วขอบอกสาบานหมอจะด่าก็ด่า กานต์ก็เลยคิดเองว่าไม่เป็นจริงๆมันเป็นหนัก กานต์ก็เลยโมโหไง กานต์ก็เดือดบอกว่าเธอจะให้การตายใช่ป่ะเนี่ย ก็หยุดให้การหายหรือให้การตายแล้วค่อยกลับมาไง เสกเคยมีเบอร์หมอป่ะให้เห็นว่ามัน ถ้าเกิดการตายไปอ่ะสงสัยจะไม่มีงานศพให้กานต์ด้วยซ้ำมั้ง ก็การมีตั้ง200-300อ่ะเสียดายตังค์ทำไมอ่ะเกิดการตายล่ะมันก็ไม่ได้ใช้ตังค์อะดิ ก่อนหน้านี้ที่มันเป็นประเด็นใช่ไหมทะเลาะกันสองคน แล้วคราวเนี้ยไอ้เรื่องของเรื่องคือผัวเมียมันก็ทะเลาะกันคือตอนนี้มันเริ่มเย็นลงแล้วเพราะมันนานวันนั้นน่ะขอโทษจริงๆค่ะ ป่วยแจ๊กกะลีนรู้ป่ะ โรคเนี้ยพี่ถามหมอนะว่า มันทำไมเดี๋ยวก็เป็นอย่างนี้งี้หมอว่ามันก็วันนั้นล่าสุดที่การไปหาหมอให้เสกพาไปอ่ะ มันจะอาการนี้นะเจ็บตา แสบตาก่อนแล้วก็ปวดกระบอกตาแล้วก็ตัวลุมๆปวดหัวแล้วมันก็จะมาปวดท้องแล้วก็จะเป็นแล้วก็จะอ้วก มันเป็นอย่างเงี้ยทุกทีถ้าทุกทีนะที่แบบว่า อาการกำเริบอ่ะ คือแบบกันก็ถามหมอว่ามันใช่เหรอโรคแบบเนี้ยแบบนี้หมอบอกมันใช่ยอมรับว่าก็เครียด แล้วคือพี่เสกเนี่ยนิสัยเขาคือ เป็นอะไรก็ไม่ต้องไปหาหมอตัวเขาอะ คือเขาอะ ก็คิดว่าสมมติว่าตอนนั้นอะการก็ทะเลาะกันนะตอนช่วงที่ลูกไม่อยู่ทะเลาะกันบ่อยบอกว่า อยากให้ตายหรือไงเนี่ยซึมเศร้าจะตายแล้วเนี่ยเห็นตัวเองอยู่ใต้ต้นไทรห้อยลงมาตอนดึกทุกคืนเนี่ยต้นเนี้ย อ่ะแล้วทำไมอ่ะทำไมไม่พาไปหาหมอ เสกบอกเธอไม่ได้เป็นไรหรอกเพราะว่าเธออะ ลูกกลับมา ก็หายแล้วไม่ได้เป็นซึมเศร้าอะไรเงี้ย กานต์ก็เชื่อเสกแล้วกานต์ก็เมื่อไหร่ลูกจะมาบอกเสกบอกว่าเดี๋ยวภายในวันที่เท่านี้จะพาลูกกลับมา 3-4 นัดกันอ่ะกานต์ก็ทะเลาะเธอโกหกโกหกตลอดใช่ป่ะจะให้การตายเหรอการเป็นซึมเศร้าหรือเปล่าเธอก็บอกว่าไม่เป็น แล้วขอบอกสาบานหมอจะด่าก็ด่า คือว่า กานต์ก็เลยคิดเองว่าไม่เป็นจริงๆมันเป็นหนัก คือ
ว่าเรามีอาการแบบเนี้ยมันเป็นมากี่เดือนกี่ปี
ลูกไม่อยู่ไง
ตอนลูกไม่อยู่
อืม
น้องเสือแล้ว
ตอนที่ลูกหนีไปปีครึ่งอะ
แสดงว่าก็หลายปีมาแล้วสิ
เพิ่งมาออกแล้วพี่
ลูก อ๋อ SLE เหรอ SLE เพิ่งเป็นแต่หมายถึงเรื่องจิตเวชอะ
ซึมเศร้าอ่ะ
คือว่าการร้องไห้ทุกคืนเลยนะแล้วเวลาการนอนการนอนโซฟากับเสกก็ร้องไห้ร้องไห้พอตื่นขึ้นมาบ่ายสองปุ๊บกระโดดปุ๊บน้ำก็ไม่อาบหน้าก็ไม่กินด้วยขับรถไปรอเสือที่บ้านเสือทุกวันจนเสกสงสารสมเพชนะบอกว่า เขาไม่มาหรอกไม่ต้องไปหรอก แล้วกเสกก็บอกว่าการไม่เป็นซึมเศร้า แต่พอการไปนั่งคุยกับหมอสองคนการก็ร้องห่มร้องไห้หนักนะแต่ในใจก็คือคิดว่าเสียใจคิดถึงลูกก็ไม่ได้คิดว่าเป็นหมอก็สั่งยาซึมเศร้ามา ไปเดือนละครั้งที่หมอนัดใช่ปะ3 เดือนแล้วการก็หยุดโค้ด3 เดือนมันก็ออกข่าวใช่ปะ ลูกก็คงรู้ละว่ารักษาสาบานเลยเสี้ยวหนึ่งก็ไม่ได้กิน แล้วก็คือคิดว่าไม่ได้เป็น นั่นแหละแล้วก็เลยแบบว่า ก็เลย ปะทะกับเสกตลอดว่าหมอบอกว่า คือการไปฟังผลของเสกก่อนอ่ะหมอว่าของคุณเสกเป็นเยอะกว่าแต่ของการที่เป็นหนักคือไอ้ตัวนี้ กานต์ก็แล้วทำไงคุณหมอก็เลยให้ยามาต้องกินยาห้ามหยุดอะไรอย่างงี้แล้วก็ลดแอลกอฮอล์อย่างมากแล้วก็ต้องออกกำลังด้วยหมอขออาทิตย์ละ4 วันของเสกนะ วันละ2 ชั่วโมงอาทิตย์ละ4 วันวัน2 หรือ 3ก็ไม่รู้ แล้วหมอก็บอกว่า ฟิตเนสอะไรอย่างงี้ได้ไหมโอ้โหเป็นไปไม่ได้หรอกกานต์ก็บอกว่า เสกเธอชอบแบดตีแบดนี่เสกก็เฉยไปกานต์ก็บอกว่า อ้าวเสกเธอว่ายน้ำเก่งว่ายน้ำได้ไหมคะหมอถามนะหมอบอกได้ยิ่งดีเลย ต่อไปนี้เธอต้องว่ายน้ำเนี่ยกำลังจะเข้าเรื่องไปตัดเองนะแต่คราวนี้ต่อไปนี้เธอต้องว่ายน้ำนะเราก็ถามหมอคะ แต่การว่ายไม่เป็นทำไงอ่ะ เดินเอาก็ได้ เดินในน้ำคำว่าเดินในน้ำแล้วมันเกี่ยวอะไรกับออกกำลังเนาะอะไรเงี้ยกานต์ก็ แล้วพี่แกไม่ยอมทั้งกินยาไม่ยอมทั้งออกกำลังกาย กานต์ก็เลยโมโหไง กานต์ก็เดือดบอกว่าเธอจะให้กานต์ตายใช่ป่ะเนี่ย แล้ววันนั้นเนี่ยเดี๋ยวขอเล่าเหตุการณ์วันนั้นใช่ป่ะ
วันที่ปัดนั่นแหละค่ะ
วันที่เดี๋ยวเล่าเหตุการณ์จริง
บ้านหลังนี้เนาะพี่เนาะ
วันนั้นก็คือว่าคืนนั้นอ่ะเขาไปโคราช ไปหาแม่ซึ่ง เขาไม่บอกคือว่า คอนเสิร์ตเราเยอะมากแล้วมี3 วันเนี่ย1 2 3เนี่ย ที่การ plan เอาไว้ดีว่ะไม่มีงานก็คือการคิดว่า3 วันเนี้ยต้องไปพาเขาไปออกกำลังกายการก็ plan ของการแต่การยังไม่ได้บอกแล้วเขาก็ไม่ได้บอกว่าจะไปหาแม่นึกออกปะแล้วเดี๋ยวเราจะไปออกที่หมู่บ้านกวางเพราะว่าสระว่ายน้ำสวย3 วันเนี้ยแล้วก็ไปเดินจูงหมาแบบที่หมอบอกใช่ป่ะอะไรเงี้ยหมอบอกเดินเอาก็ได้เริ่มต้นเงี้ย อยู่ดีๆพี่แกไปโคราชคือกานต์กับแม่ไม่ได้อะไรเลยแล้วคราวเนี้ย พอเขากลับมา เขาก็นอนรออยู่ข้างการปิดบ้านหมดปิดไฟหมดแล้วก็ไม่ให้ใครเข้าไง แล้วเขาก็รอแล้วเขาก็ส่งข้อความมานั่นแหละ บอกว่าฉันขอโทษฉันอะไรนอนอยู่หน้าบ้านอะไรนั่นน่ะ ฝนก็ตกอยู่ในรถตู้ กานต์แม่งอุตส่าห์นั่งเฝ้าจนถึง6 โมงนั่งตรงเนี้ยเปิดไฟ เพราะลอนดอนต้องออกไป7 โมงใช่ป่ะโรงเรียนแม่งต้องแอบเข้าได้แน่ตอนนั้น <laughs> คราวนี้กานต์ก็เลยแบบ หลับ6 โมงไม่ไหวก็เลยเข้ามาพอกานต์ตื่น5 โมงเย็นมั้งประมาณนั้นใช่ป่ะ อ้าวเสกนอนอยู่โซฟาผมก็เลยด่ายับเลยคำเนี้ย ออกไปออกไปไม่ยอมออกไลฟ์สดไปเลยไงเรื่องวันนั้นน่ะ
เพราะทุกคนจะตกใจตรงที่พี่เสกปัดโทรศัพท์ตกแล้วเราก็เลยต้อง
คือ ขอบอกว่า
ซ่อมหรือเปล่า
อันเนี้ยเสกอาจจะเสียหายแต่ก็ต้องพูด เพราะว่าการก็บอกเสกการรู้นะเสกเธอมันฉลาดกว่าการเป็นล้านเท่าเธอไม่เคยปัดโทรศัพท์การไม่หวังผลในการปัดหรือปาโทรศัพท์ของการคือต้องให้ละเอียด คือว่าไม่มีข้อมูลอะไรแล้วนึกออกไหม ทุกเครื่องอ่ะ3ละ iPad 1อ่ะเงี้ย ปัดให้หวังผลไงคือกระแตกกระจายซ่อมเอาหาข้อมูลไม่ได้ไงนึกออกไหม
อ่ะก็คือแตกไปเลยเหรอเครื่องนั้น
ของการมีข้อมูลการไม่เคยลบ ของโจทย์การหมดทุกอย่างมีหมดเลย แล้วคราวเนี้ย คือขอบอกแบบประชาชนนะว่าแบบ เขาอะ ต้องเห็นใจครอบครัวเราสักนิดนึงเพราะว่าที่เราอะ คือการยอมรับนะการคิดว่า ผู้หญิงเนี่ย ต้องเข้มแข็งให้พอถ้ามีลูกอะ ยังไงก็ห้ามหย่าไม่งั้นน่ะเด็กๆเนี่ย น่าสงสาร นั่นแหละไม่แค่แบบพ่อแม่ทะเลาะกันพอห่างจากพ่อไปเนี่ยก็ไม่รู้เจอใครที่ไม่ดีนึกออกไหม กานต์ด้วยเสกด้วยถ้าแตกแยกเนี่ยพังพอกลับมาทำงานด้วยกันกี่ปีเนี่ยน่าจะ4มั้ง3หรือ4การหาเงินได้แล้ว200-300เนี่ย
200 ล้าน
แต่วันที่11เนี่ย คือวันที่อาการการกำเริบก็คือเริ่มจากแสบตาปวดกระบอกตาปวดหัวแล้วก็ตัวลุมแล้วก็ปวดท้องแล้วก็อาเจียน เยอะมากวันนั้นก็เป็นเสกก็ไม่พา การก็คิดว่าการกำลังจะกินยานอนหลับการติดยานอนหลับอยู่แล้วกินยานอนหลับหลับเฮ้ย ครูบาเก่งติดเชื้อกระแสเลือดเมื่อวานนี้ ไม่ได้เว้ยเกิดกูตายขึ้นมาไอ้เรื่องของเรื่องใช่ป่ะ บอกตรง ตายอ่ะไม่กลัวหรอก แต่ขอทำอะไรให้เสร็จก่อน แล้วก็เมื่อถึงแบบว่าอายุไขอ่ะ เมื่อทำอะไรให้เรียบร้อยเสร็จเนี่ยหมายถึงพวกมรดกต่างๆ เรียบร้อยปุ๊บเนี่ย การไม่กลัวนะแต่อย่าให้ตายโหงนะมาฆ่าหรืออะไรเงี้ยไม่ได้ หรือว่าอะไรเงี้ยหรือว่าแบบ อุบัติเหตุเนี่ยการไม่เอาอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้ามันถึงอายุไขมันก็แบบจะไม่กลัวไม่ก็จะรู้สึกดีอยู่แล้วใช่ป่ะมันก็แบบเราถ้าเราคิดเรื่องดีก่อนตายมันก็จะอยู่มีความสุขไง
หยุดรับงานเนี่ยพี่มันหยุดจริงไหมพี่หรือว่าหยุดไปรักษาตัวก่อนแล้วกลับมา
ก็หยุดให้การหายหรือให้การตายแล้วค่อยกลับมาไง
โอ้แล้วเพื่อนๆในวงพี่เสกว่าไงบ้างคะ
เขาก็คงต้องเข้าใจไหนพี่เท็ดดี้ให้เข้าใจไหมถ้าเกิดต้องหยุดพักสักพักอย่างเงี้ย
เอาแล้วพี่เสกแกไม่เหงาเหรอพี่แกคิดถึงเพลงอะไรอย่างงี้ไหมแกบอกว่าแกจะร้องเพลงจนวันตาย
อาจจะรับน้อยลงอะไรเงี้ยเนาะใช่ป่ะ
ก็อย่าเลิกเลย
โอ้ <laughs>
ไม่หลายคนเป็นห่วง
รับบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างนี้
ใช
พักรัก่ษาก่อน
ใช่
เออ
ก็แสดงว่าจะลดไม่ได้ยกเลิกไม่ได้ไม่รับเลยแต่ว่าลดรับน้อยลง
จริง จริงๆอ่ะอยากหยุดไปเลยแล้วอยากไปอยู่ที่จริงๆกานต์อ่ะกำลังซื้อบ้านไว้แล้วล่ะที่ชิคาโกกับ LA กำลังเลือก
แล้วพี่จะอยู่กับใครคะอยู่กับ
เนี่ยจะเอาครอบครัวไปอยู่ทั้งหมด
ทุกคนเลยลูกๆด้วยใช่ไหมคะ
อ่ะแล้วเขาอยากเขาพี่ถามเขาอยากไปไหม
แล้วแต่เขาถ้าเสกเสือถ้าเสือกวางลอนดอนต้องไปอยู่แล้วแต่ว่าเสือกับกวางเขา โลดแล่นละคือแบบว่าหายห่วงแล้วไงโตละ
แล้วพี่
ไม่ตอนนี้ที่รับไว้ต้องเล่นต่อไปไม่คืน
ถึงตอนไหนคะ
คิวตอนเนี้ยที่รับไปแล้ว
ประมาณ
ธันวา68
ถ้าหยุดไปจะบางคนก็เสียดายตังค์อะไรอย่างเงี้ยพอในมุมของรายได้อย่างเงี้ยพี่กานต์
ก็การมีตั้ง200-300อ่ะเสียดายตังค์ทำไมอ่ะเกิดการตายล่ะมันก็ไม่ได้ใช้ตังค์อะดิใช่ป่ะ
หรือว่าเผื่อ2 ปีนี้พี่พวกพี่ดีขึ้นแล้วพี่ก็ไม่ต้องลาวงการแล้วแหละหรือว่าก็ถึงเวลา
เพราะว่ากลับมารับอย่างนี้ไหมคะ
ถ้าเขาอ่ะมีเวลาดูแลการพากันไปหาหมออะไรเงี้ยมันก็คงไม่เป็นอะไรใช่ป่ะเนี่ย
อันนี้พี่อ้อนส่วนตัวไหมพี่หรือไงเอ่ย
ด่าไม่เคยอ้อนรู้ละ
อยากให้พี่เสกมาทำหน้าที่ตรงนี้
ไม่ใช่ให้ทำหน้าที่คือว่าให้เห็นว่ามัน ถ้าเกิดการตายไปอ่ะสงสัยจะไม่มีงานศพให้กานต์ด้วยซ้ำมั้ง
พี่กานต์หลายคนเป็นแบบกลัวพี่กานต์จะแบบลุกขึ้นมาโพสต์แรงๆอีกอะไรเงี้ยพี่มีวิธีแบบยังไงบ้างไหมกลัวแบบพี่ปี๊ดปาดขึ้นมาโพสต์ด่านู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย
หรือว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่เรา
นี่ก็โพสต์ด่าทุกวันเหมือนกัน
ก็คือหยุดไม่ได้ใช่ไหมคะเรื่องเนี้ยเรื่องนี้คือเปลี่ยนไม่ได้
มัน
อันนี้การพูดกับการ
แบบดึกๆอย่างเงี้ยพี่แบบลุกขึ้นมาโพสต์
ใช่
มันจะหยุดไหมหมอบอกว่าเออพักหน่อยไหมอะไรเงี้ย
ไม่เพราะการพูดกับลูกไว้แล้วว่า ลูกอยากได้อะไรแม่ให้หมดเลย ดาวเดือนแม่ก็ปีนไปเอาให้ได้
ค่ะ
จะให้ตายแม่ก็ตายได้อย่างมีความสุขถ้าต้องการแต่ขออย่างเดียวแม่ให้ไม่ได้จริง คือเปลี่ยนตัวตนของแม่เอง แม่ไม่สามารถเปลี่ยนตัวตนให้ใครได้แม้กระทั่งลูก เขาก็เลยตอนนี้เขาก็เลยไม่โกรธกันแล้ว
แม่เอ้ยพี่
พี่การ
กานต์ก็ จะไม่เลิกโพสต์ก็จะโพสต์
ไม่เลิก
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ